สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของบารมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สอง อี พี ครับ อี พี หนึ่ง สอง คู่ในศึกกัลโช่เซเรียบราซิล อี พี สอง สอง คู่ในศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีก เรามาเริ่มต้นที่ อี พี หนึ่ง ครับ อี พี หนึ่ง กัลโช่เซเรียบราซิลครับ สองคู่ กูยาบาเจอกับโบตาโฟโก บากาติโนเจอกับฟาเมงโก ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป กูยาบากับโบตาโฟโก กัลโช่เซบราซิลแข่งขันกันตอนหกโมง โบตาโฟโกบุกต่อที่ปปาลบห้า เห็นราคาแล้วแปลกใจ โบตาโฟโกคือทีมนำจ่าฝูง ทีมนำจ่าฝูง แม้จะออกมาเล่นนอกบ้าน แต่การต่อราคาปอปาลบห้า มันทั้งถูก มันทั้งได้กินเต็ม ทำไมมันง่ายดายสักขนาดนั้น กูยาบาเป็นแค่ทีมอันดับที่ สิบสี่ ของตาราง ห่างกันเป็นโยชน์ เกรงกลัวอะไรกูยาบาทำไมต่อถูกจังเลย กูยาบาผลงาน สี่ เกมก่อนที่จะมาลงเล่นเกมนี้ เอา ห้า เกมหลังก็แล้วกันอะ ชนะ สอง เสมอสอง แพ้หนึ่ง กูยาบาเป็นทีมที่นอกบ้านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ในบ้านถือว่า ชะกาจชะกันพอตัว นะ แต่ผลงานก็อย่างที่บอกนะครับ อันดับที่ สิบสี่ มันไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยอ่ะ มันไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย ส่วนโบตาโฟโก้ ผลงานห้าเกมหลังสุดแน่นอนว่ามันยอดเยี่ยมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง แต่โบตาโฟโก้ก่อนมาเยือนเกมนี้มีปัญหาในเกมเยือนนะ สี่สาห้า สี่สาห้าเกมหลังที่ออกมาเยือนเนี่ย แพ้บ่อย แพ้บ่อย วันนี้ด้วยเหตุผลต่างๆนานา มันทำให้ราคาปปาลบห้าหรือเปล่า แต่มองเลยว่าราคามัน มันไม่เหมาะกับความเป็นจ่าฝูง มันทั้ง มันทั้งถูก มันทั้งถูกแล้วมันก็ได้เต็มด้วยอ่ะ เอาแหละสองพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับ เชื่อใจเจ้าบ้านกูยาบา และก็ไม่เชื่อใจโบตาโฟโก้ ห้าเจ้าปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน ห้าเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือน แต่ทีมเยือนคือจ่าฝูง ส่วนเจ้าบ้านคือทีมอันดับที่สิบสี่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ เจ้าเชื่อใจเจ้าบ้าน ในขณะที่แฮนดิแคปปอปาของทีมเยือน บุกกันต่อปอปาลบห้า เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในภาคฝั่งบนต่อ และลดลงหมดเลยในภาคขอไปและลดลงสี่รายในภาคฝั่ง เจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นวันนี้กูยาบากับโพตาโพโก เจ้าทั้งห้ารายภูแฮนดิแคป ชี้บอลรองเจ้าบ้านครับ สวนรองกูยาบาครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งครับพวกเขาจะไม่แพ้คาบ้านเป็นพื้น นะจัดกูยาบาไป คู่ที่สอง เช็คข้อมูลสองภูโดยแฮนดิแคปบากาติโนกับฟาเมงโก แข่งขันกันตอนเจ็ดโมงครึ่ง ฟาเมงโกบุกต่อที่ปอปาลบสิบ ราคาต่อถูกอีกแล้ว ถามว่าทำไมถูกถูกยังไง บากาติโนเป็นทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตาราง มีอยู่สิบสี่คะแนน ฟาเมงโกเป็นทีมอันดับที่สามของตารางมีอยู่สิบเก้าคะแนน แน่นอนอันดับและคะแนนมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัด มาเอ่อบากาติโนผลงานห้าเกมหลังสุด ปรากฏว่าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ก็ทำได้กลางๆนะ อ่าก็ใช้ได้แหละเพราะแพ้เกมเดียว แต่ฟาเมงโกดูดีกว่าแน่นอนครับทีมหัวตารางอันดับที่สาม ผลงานห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการชนะสี่เสมอหนึ่ง ดูยังไงก็น่าต่อโหถูกด้วยปอปา พลาดเสมอเสียแค่ครึ่งเดียวอ่ะ แล้วปอปาลบสิบ มันมันก็แปลกๆทำไมทำไมอยู่เหมือนกันนะมันก็มันก็ถูกไปไหม ฟาเมงโกต่อครึ่งลูกก็ได้ไหม อารมณ์ประมาณนี้ แต่เอาละนี่คือข้อมูลพื้นฐาน อย่างไรก็ตามครับสองภูด้วยแฮนดิแคปจากเจ้านะห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าเอาอีกแล้วเกมคู่นี้เอาอีกแล้ว นะ คล้ายๆไหมคำคายคำคามไหมเหมือนเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้เลย เกือบจะเหมือนกันเลยแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจบากาติโน และไม่เชื่อใจฟาเมโก้ทั้งห้าราย โอกาสเสมอปรับลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่ง ตัวภูบอกเลยเชื่อใจบอลรองเจ้าบ้านบากาติโนอ่ะ นะบากาติโนชัดมากไม่ไม่โกงฟาเมโก้อ่ะ และฟาเมโก้เป็นทีมที่บุกมาต่อราคาปปาลบสิบ ในแฮนดิแคปนี้ บอลต่อทีมเยือนจ่ายปรับขึ้นสี่ราย บอลรองเจ้าบ้านปรับราคาลดลงสี่ราย เพราะนั้นทั้งภูและแฮนดิแคปยืนอยู่กับบากาติโนเจ้าบ้านบอลรอง สวนรองบากาติโนครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี หนึ่งประจำค่ำคืนพฤหัสนี้ครับศึกกัลโช่เซเรบราซิลสองคู่นะ สองคู่ย้ำอีกครั้ง กูยาบากับโบตาโพโก นะโบตาโพโกนี่จ่าฝูงนะ แล้วก็บากาติโนกับฟาเมโกฟาเมโกที่ทีมอันดับที่สาม แต่วันนี้เราเลือกอยู่กับเจ้าบ้านบอลรองทั้งคู่เลย ที่อันดับเป็นรองเยอะ นะคู่แรกก็อันดับที่สิบสี่ คู่นี้ก็อันดับที่สิบเอ็ด แต่ภูมันใช่แฮนดิแคปมันโดน จัดไปเป็นสิบดาวคู่กันเลย นะลองกูยาบากับบากาติโนครับส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง ศึก อาร์เจนตินาพรีเมียร์อย่าลืมอย่าลืมไปฟังด้วย